แหละ แต่โมนาก็หยอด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 ไปเรื่อย อันนี้โมนาก็เอาฟอลอยไปหยอด ใครดูซิว่ามันจะขึ้นไหม ผักชีโมนาก็หยอดแล้วนะ ลุงแกบอกว่าไหนว่าจะหยอดใกล้ๆวันที่จะ ก่อนเดินทางไปไทย โมนาก็บอกว่าเห็นที่มันว่าง พอเห็นมีเม็ดผักเราก็อยากหยอดแล้วเนาะ มีนาในเยอรมันสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เม้าส์มอยหอยสัง <laughs> คนไม่ทำงานนะ ช่วงนี้ไม่ทำงาน สัปดาห์นี้ไม่ทำงานนะคะ เพราะว่า โมนาทำงานก็สัปดาห์หน้านะคะทำงานก็ เนาะ งานเขาเรียกว่า เดี๋ยวนะโมนาจะเรียกว่า งาน หาชื่อหรูๆไม่ใช่แล้วหรอ <laughs> งานสุดฮิตงานสุดฮอตนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะก็คืองานแม่บ้านทำความสะอาดนะจ๊ะโมนาน่ะสวัสดีจ้า พี่เปียก็สวัสดีคุณมีนานะจ๊ะ มีนาในเยอรมัน ตอนนี้เรามีเพื่อนเยอรมัน นอร์เวย์แล้วป้าโมนาอยู่เดนมาร์กนะคะ มีเยอรมัน นอร์เวย์แล้วก็มีเพื่อน สวีเดน แล้วก็มีเพื่อน เยอรมันมีใครมีอีกนะคะ มีอีกเยอรมันนะคะเนาะแล้วก็มี USA นะคะเนาะบางทีก็เบลเยียมนะคะ มีมากมายทั่วโลกนะคะ เพื่อนๆเรานะคะ มีทั่วโลกเนาะ แต่ถ้าคนไหนอยากได้เม็ดผักก็มาเอานะ ตอนนี้ผักชีโมนา ขนาดโมนาแจกเพื่อนไปเยอะแล้วนะ อันนี้ผักชีใบกลม อันนี้ผักชีใบแส้นะคะ ผักชีลาวเราแหละ ยังอยู่นะ ยังมีเม็ดอยู่ ขนาดแจกเพื่อนไปแล้ว ตั้งกี่คนเนี่ย โมนาแจกไปเยอะนะเนี่ย เพราะว่าโมนาเก็บไว้เยอะอยู่ เก็บเม็ดมันไว้เยอะ นะคะ โอ้โอ้โอ้ยเยอะเลย จริง พี่เปีย พี่พาพี่เปีย เยอะ โมนา เก็บผักชี พอมันสูงแล้ว พอเรากลับตอนนั้น ปีนั้น ปีที่แล้วโมนากลับไทย โมนาจะเก็บปีต่อปีเลยนะคะ โมนาไม่ได้ดองเม็ดผักชีนี้ไว้หลายปี ปีต่อปีเลย โมนาจะเก็บ พอกลับมาจากไทยมันก็ สูงมันก็แห้งแล้วอ่ะ มีนาในเยอรมัน มีนาเพิ่งลงคลิปผักชีไทยค่ะ ทางนี้เยอะมาก อ๋อ เห็นมีนาไปเก็บผักชีไทยป่าปะ หรือว่าผักชีที่ ใช่ไหม ใช่มีนาไหมที่ว่าไปเก็บในป่าน่ะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ พี่โมนาไปดูผิดหรือเปล่า ใครเป็นพี่เป็นน้องเรียกออเดอร์ แต่พี่เปียน่ะเป็นพี่อยู่แล้วนะคะทุกคน <laughs> นะคะ พี่เปียเป็นพี่อยู่แล้วเนาะ มีนาน่าจะเป็นน้องเขาอะนะ ใช่เลยค่ะ ใช่ มีนา ถามจริงๆเถอะ มันเป็นของไทยแท้หรือว่าของที่นี่ ทำไมมันมีขึ้นในป่าแบบนั้นน่ะ แล้วรากมันย้ายใหญ่เนาะ อวบอวบ มีนากำลังไปชมผักชีด้วยจ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อ๋อ ขอบคุณแทนน้องมีนานะ พี่เปียไปชมผักชีมีนานะคะ เออสนุกเนาะ มีนาเขาไปเก็บโอ้โหแบบ คือต้นมันใหญ่อะรากมันใหญ่เนาะ มันหอมเหมือนผักชีเราเลยไหมอะมันผักชีคนไทยไปปลูกหรือว่ายังไงอะ หรือว่าตัวเองเอาไปปลูก ตัวเองไปโมนาเคยเห็นนะโมนาเคยไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยวป่าไปเที่ยวป่าที่มันติดชายทะเลอะแต่มันเป็นจุดที่ว่าใครๆก็สามารถไปนอนพักได้ สมัยแต่ก่อนอดีตสามี อะ พาไปชอบปีละครั้งนะคะจะชอบพากันไปนอนป่า มันมีอยู่ป่าหนึ่งที่มันอยู่ติดริมทะเลไปแบบลำบากนะแต่ก็ลำบากแค่คืนสองคืนนะคะก็จะไปกันอาจจะคืนเย็นวันศุกร์หรือไม่ก็อาจจะไปวันเสาร์คืนเดียวอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นมีอยู่ที่หนึ่งที่ป้าโมนาไปแล้วอยู่ริมชายทะเลเลยก็ไปตั้งแคมป์กันมันมีทั้งตั้งแคมป์แล้วก็มีทั้งที่ว่าเราไปอยู่ในบ้านที่ว่าเขาเพิงเป็นเหมือนกระต๊อบอ่ะที่ต่างประเทศอะนะ เห็นแล้วผักชีไทยจริงๆใช่ไหมผักชีไทยจริงๆเลยเหรอ นั่นแหละ มันจะมีผักโหระพา แมงลักมีคนเอาไปปลูกไว้ไหมในป่า เออเอาต้นไปปลูกไว้เลยอ่ะคือคงจะไปกินขนมจีนกันแล้วอิ่มแล้วคือเหลือก้านเหลืออะไรก็เอาไปเสียบเสียบเสียบไว้ตามดินอ่ะ มันก็ยังขึ้นอยู่นะเออยังมีขึ้นใบเหมือนจริงๆเลยใช่ แล้วต้นมันน่ะโคนน่ะเห็นน้องเขาขุดมาเขาถอนมาน่ะโคนมันใหญ่มากอ่ะ โคนผักชีใหญ่มากอ่ะ